ไผ่ลง
เขามาจากไหนอะ
เขามือจากไรอะนะนะ มูเขาเขามือจากไรอะ
ไล่เออ ไล่เออ
ไรหนอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เจอกับสองสาวที่หมู่บ้านต่าเปิมอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
สองสองสาวกันสองเรานะคะเรามาเห็นนะคะ <laughs> ช่วงตอนเย็นๆนะคะ ก็เห็นคุณป้านะคะทำเตาอยู่นะคะ
เขาทำเตา
วิธีการทำเตานี่คือทำยังไงนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่ได้เห็นเอ่อเขาทำเตาแบบนี้แล้วนะคะ แต่ได้เห็นนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็
โอ้แท้แน่นอน
ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
ต่อให้ใส่เซนเนาะ
เราไปดูนะคะ
เอ็ดอีเนี่ยเนาะเฮ็ดหลานๆเนี่ยเนาะ คิดว่าเป็นยาวยาวๆมันเหมือนเขาเอาไม่ใส่เนาะ
ใส่น้ำชุบเลยนะ
อ๋อนี่ทุบยังอ่ะ
เออ
อ๋อ
เยอะ เฮ้ยอยากเออใช่ลายตะเปิมนี่
สลายกับเปิม
ใช่ลายตะเปิม
ป๊บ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 
ปุ๊บ ยก
เมื่อมาเหมือนเจ้าแค่เนาะ
สองตัวแน่ เออโอ้เจ้า
อ๋อเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นะคะ เอานี่ เอาไก่หวะ
ไกลเออวู้ทางไกลเลย
ทางไตปูนะ อ๋อ อันนี้เปิดแฮดเมื่อนี้มาตากกันเนาะ
เฮ็ดเลยอ่ะ เฮ็ดตัวอะไรอยู่วะ
เออมาเนี่ย
<laughs> มาเนี่ยวะ
ตาก ตากทีเดียวก็รอ
เอาตัดเสร็จเลยวะ
อืม
อ๋อ
<laughs>
โยกขนาดเออ
อ๋อตาตาไม่ตีนเลยเนาะ
เออได้นะเดี๋ยวเออ
อ๋อ นี่เดียวกันแน่เนาะ
ตัดนี่ก็ได้เนาะ
แค่แห้งตัดแห้ง ลงเนี่ยอืม
โอ้แปลกมากเลยอะ นี่สลายเชียงตุงนะคะ
เป็นแล้ว
เราจะนำไปขายเป็น ยี่ห้ออะไร <laughs> อีปาโป๊เขาไข่เอามาขายนี่แบบแค่เป็นแผ่นปันเขาไม่ใส่พริกใส่เกลืออะไรวะ
เออ
อะไรหนอเออขอเบอร์ปลาเข้าไปได้
เออเขาว่า
สาหร่ายเชียงตุงนะคะ วิธีการทำก็จะทำแบบนี้เขาจะ เวลาได้มาเขาจะฮอนฮอนก่อนนะฮอนเอา
ใส่เกลือเลยน้ำปลาพังได้กะพริกใส่กะ
เกลือน้ำพองก็ไม่ใส่เยอะหนอ
ใส่อยู่กันอันตั้งในยืใส่ขึ้นหน้าฟองอ่ะ
ใส่อะ ไม่ใส่นะไม่ใส่นะ
มันใส่เป๊ปลาเขาแค่นี่ใส่ใส่อีสังหนอใส่
อ๋อใส่ในเจอน่ะ
ใส่เกลือน้ำปลาพังขิงน้ำพริกขิงเออ
สังค่อยๆ ใส่เกลือ ผงชูรสขิง
นี่โลนี่โล
ขิงก็ใส่อะ
เออน้ำพริกมันอันนี้เออเจียวไว้นี่
อ๋ออันนี้คือมันยัดกันเนาะน้ำมันเนาะ
เออเออ
อันนี้เป็นอีสังเนี่ย
น้ำพริกขิงอันนี้
น้ำพริกขิง
เออเกลือน้ำ
ใส่น้ำพริกขิงทางนะมาใส่ที่ไหน
เออใส่เยอะใส่นี่ ตาบนี่
ใส่ก็ตากหรอ
เออ
ใส่ไก่เยอะหรอ
ใส่ตือกำกันเออเอาข้าวโพดหุยกันเออ
อ๋อ อ๋ออุ้ยให้ซื้อหนอ ขั้นตอนอันนี้ขั้นตอนแรกนี่เอามานะ
เอามาให้เอ็นตัง
ขั้น ขั้นตอนแรกนี้เอามาแบบนี้ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าอะไร เอามาทำหึงหึงหน่อใส่น้ำนั่นน่ะหน่อ
ไป
ใส่น้ำ
ใส่น้ำฮืออันฮ้อนมันออกนั่นน่ะหน่อ
อ่า
อันนี้สวยไรปอกกันก่ะ
สองปอก
สองปอกอ่ะ
อ่า
อันเหมือทุบๆโนทุบตีไหนมา
ถูกหนูเฮือได้ก็มาช่วยน้ำรวยเออ
อ๋อ
สวยก็
เหมือนหนังลายไม้ก็หันเป็นทุบๆนั่นเนาะ
เออได้มาก็ถูกนี่
ได้มาแล้วก็ทุบๆๆนะคะ อ๋อมันที่มันเป็นแผ่นนั่นน่ะเนาะ
เออให้เป็นแผ่นให้อีกเออ <laughs> ก็อยากขึ้นมา ผมเฮ็ดจวดก็ทำได้อีนะเดี๋ยวอี ได้อยู่เออ
อ๋อเหมือนหนังอันนี้สวยอันฮัดสวยทั้งมันแปลนมาได้เนาะ
โถดเดียวสวยหมดหมดอืม
อันนี้เหมือนหนังมาเฮ็ดเป็นแผ่นน่ะเนาะ
อืมเป็นแผนก็
อันนี้เป็นผู้บอลโลเนาะ
ถูกแล้วบางผู้ก็ตากแห้ง
ผู้ก็ตากแห้งตากแห้งให้มามาใส่พริกใส่เกลือแก
บางผู้ก็แห้ง ใส่มือนี่
ใส่มือนี้กำเร็วเนาะ
ข้าวโพดใส่มือนี่
อ๋อใส่พริกใส่เกลืออันนี้เลย
น้ำพริกขิงมันมือนี่ตากมือนี่บางผู้ก็แห้งแล้วก็เขาหลอก
เดี๋ยวก็ได้ขายหรอ
อมกลัวก็ค่ะมา
มันกู
อ๋อ
มันกลัวตักเหมยอีเนาะ
ตากมือเอ๋
อ๋อไม่กู้ไม่กู้ก็ไม่ได้เก็บนะคะก็ตักไว้อย่างนี้นะแล้วเขาก็จะใส่
พอปอไข่ได้ก็มีอยู่นี่อันแคบมันนะ
อู้เขาเสเบอร์อู้เขาว่าเตี้ยมือ
เอามือ
เฮ็ดขายใช่ไหม
เออจืนแน่ขายอ่ะ
ก็ขาย เออ
โอ้
ขายก็ไรเนาะ
แต่ว่าอู้เขาเตี้ยมือใส่เขิงพริกเกลือมันก็เดียวยา
อ๋อ
เมื่อนี้นี่อันนี้มันใส่พริกใส่เกลือทั้งเสริมนะ
มันใส่ช่าง
เออปอมใส่นี่ก็
ที่
พอเป็นปอมใส่พริกใส่เกลือในซัมแผ่นน่ะก็คือ
อ่าก็ขายก็ขายมันกันอยู่ใกล้กัน
เหมือนเถอะ
อย่าไปน้อยอะรออู้เข้ากับที่ขายกันเลย
ที่เอามาจำตัวน่ะเนาะเอาไก่เฮ็ดจำตัวมันใส่พริกกระเฉยอู้เขาคือกะซื้อใส่พริกใส่เกลือก็เดียวนั่นน่ะ
แต่
อ๋อมันใส่ช่างกะ
ก็มันใส่ทั้งนั้นเนาะ
ใส่เสื้อมันอีได้กะ
แค่นี้แกน่ะเนาะ
อืม มันเฮ็ดอีได้ก็สองป่าห้าสิบก็เยาไปนะปล่อยมา
อัน
เออมันใส่พริกใส่เกลือ
โอ้ไไลวันหนึ่งนี่ได้ไลน้ำหรือว่าไลหมอกอีหยัง
พอเต้าหลายก็ไล่อยู่เพราะว่า เตี้ยวเขาฮือปากหนึ่ง
เออตัวมันใจถามตัวก่อนเดี๋ยวโปเขาเอานี่เขาก็มาติดต่อนั่นน่ะเนาะ
อ๋อ อ่ะ เออเออ
เออเขาถามตัวแล้วก็ที่เฮ็ดจีเฮ็ดจีน่ะ
เออเออเออ
อันนี้เสมือนในซัมตี้เหมือนในแห้งก็จะแก๊บอะ
เออเที่ยงก็เขาหลอกเออ
หลอกก็ก็แก๊บไว้กันน่ะเนาะเดวกันน่ะเนาะ
เออ เออเออ อืม
อันอันใส่พริกใส่เกลือเนี่ยอู้เข้าใจของเรา <laughs> ใส่
ฮะ
ใส่ใส่พริกใส่เกลือให้ซื้ออีโดนใส่อะไรวะ
อันพริกในอู้เข้าตัวกับ
เออเออใช่ใช่
อ๋อ
แค่นะ
มีมีสั่งก้อยๆในเนี้ยเครื่องมันมีอะไรบ้างคะ
เออข้าวโพดข้าวโพด พริกเด็ดถึงข้าวโพดเออเนี่ย
พริกข้าวคั่วเกลือผงชูรสก่อน
เออ เออของชูรสก็ใส่เออ เออ
อ๋อศูนย์ล้อเลียนก็ถึงมาแล้วกัน
เออชูรส น้ำปลาควางอ่ะตึงเกลือนี่มันชุนนะ
ใส่ตั้งหลอกใช่ไหม
เออนั่นน่ะนะ เฮ็ดอีอี
โอ้ยดีกว่าเดียวกันนะเนาะ
ให้อี เออให้อีมัน
มันใช่เด็ดติดเนาะ
อ่ะติดเออเอาน้ำใส่ดู
<laughs> เอานำใส่เนี่ยเนาะ
น้ำใส่ตับตับตับแทงอีกก็นี่ นี่เออ มันใส่มันอีมันที่มาหวาน
อืม
นะ เอออันนี้ซะ
อ๋อเหมือนหนังตังในตังในเหมือนนี่เป็นแผนนี้มันใส่เกยสร้างตังในอะ
มันใส่ซะ เตาได้ก็อืมจางจาง
จางๆไว้กันเหรอแต่ใบพริกเกลือมันใส่แต่เข้าตังในเนาะ
เข้า
ฮะ
เออเนาะ
เออ
ใจมันเปรี้ยวเราเหอะนี่มันเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ไว้กันเนาะ
เออมันเปรี้ยวอ่ะมันใส่แห้งๆมันใส่อะคือว่าเหอะมันนี่ก็มันมันใส่ก็แห้ง
อ๋ออันนี้เนาะ อันนี้ก็ใส่แกงที่เกลือขิงอันนี้
เกลือขิงสมันที่ใส่ที่ไหน
ปากมือแทง
อ๋อ
มันก็จึกเพชรเพชร
อืม มันเพชรๆก็มีอะ
อืม
อ๋อยังมาพัดเนื้อนะ
อืม ปากมือแทง
อุ้ยเขาเนินทางเนาะ
อืม
อ๋อเอาแพ็คๆนั่นน่ะเนาะ
มันก็ยังมาเข้านอ
อ๋อ
เข้าเออ
ใส่น้ำขิงตั้งเนื้อมันน่ะเนาะ
อืม ใส่นี่อะไรนี่ ที่มาแบบ
อืมจืดๆนี่น่ะเนาะ
พอเฮาที่เมื่อแห่ไปขึ้น จุบเข้าควงว่ะ
ดูกระพองไอ้ซื้อทางนะ
จุบเข้าควงไอ้สือนี่หวานน่ะว่ะ
อ๋อเตียวเนาะ
อ๋อ เขาแปลงอันอันที่เป็นรูปอันผักไก่เขาเนี่ย
เออ เออ เออเออนั่น เขาเตียวไว้จ้าจูบไปก่อนสาวใส่หม้อน้ำมันน่ะ <laughs> อันกินก็ไรวะเอ้ย ที่ปลาเขาเต้ เฮ็ดธรรมชาติเฮ็ดอยู่ๆก็ อีก็เหี่ยไปก็จืนก็เออ
อืม
อืม มันออกใหม่แกก็ออกทางแกเนาะอืมก็โลเสียงเนี่ย เอาใหม่มันออกมาใหม่
เตาอะ เตานี่เอาตลอดนะในตลอดนะ
ในตลอด
ปีในช่วงปีไหน
ปีหนึ่งนี่มือซุนนี่เอานี่เฮ็ดเดียวอ่ะ ขายเสียงเดียวทีเดียวนี่
อ๋อ
กำลังมันออกใหม่
อันนี้อีเดียนี่ก็เขาออกใหม่กันเนาะ
เออ
ก็ช่วงนี้นะเนาะช่วงเดือนสองนะเนาะ
เออ เออ
อ๋อปีได้ได้เอาอะไรพอก
สองขวบเลย
ปีหนึ่งได้สองปอกอะ
อันนี้เปิดห้องมาเตาหลอกงูว่ะ
ฮะ
เตาหลอกงู
เอาหลอกโม่
เตาหลอกมู่
อืม
อันเนี้ย
อืม กินข้าวอ่ะเมื่อเราไปกินแล้วก็ไม่
อืม ใครหัน
<laughs>
โอ้ทุกติดที่ไหนเนาะ
เขาบ่มันบ่เข้านา
พวกนี้มันเข้าหนาคือ เข้ากันมากันมา อ๋อเรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเก็บ ไปขายได้กันเดียว
ตากไว้ตึงคืนประมาณแห้งก็เอาแก๊บอันน่ะเนาะ
มันแห้งแยกเลย ตักไว้เหรอ ตักไว้แห้ง เอาขันต้อยมาปูกัน ต้องเอา
<laughs> คน คนต้องกูก็ก็ยังว่าเหมือนเก่าแค่แล้วเนาะ
มันก็มีพริกมีเกลือสังจางเจี๊ยดอะเอออืมอืม
จางแจ๊ดแกน่ะเนาะ อืม
อืม
อันนี้ปลาเข้าเฮ็ดตีนี้มาหึงเอาวะ
โอ้หึงอะไปสองปีสองปีสามปีเนี่ย
หึงเอาเนาะ สองปีสามปีหมูดูวันนี้ใส่ใส่หูจื้อเดเฮ็ดมันอีอะไผสอนนี่ไผสอนมาก่อน
เอ้ยใครมาสอนอ่ะ
มันสอนนะหูมาเฮ็ดก็เลียวนั่นเนาะให้สืบสืบต่อต่อกันมาน่ะเนาะ
อืมพูดมาเปิ้น เออเมื่อนั้นเฮ็ดกินก็อีกก็น้อยแค่เอง
น่ะให้กินแค่เนาะ
เออเดี๋ยวก็เปิ้น เปิ้นสั่งมาเอากันนี่ปากเอากันนั่นปากไอ้ก็เขาเอามาขาย
อ๋อเลยเฮ็ดมาขายนั่นน่ะเนาะ
อย่างเออเอออัน
อ๋อดีดีดี เนาะ
<laughs>
จะได้แบบ
อืม
เออหมู่บ้าน
โอ
ตาเปิมจะได้มีรายได้เนาะ
้อันนี้ซ่าเอามาขายเมืองลานะเขายังป้อปอเปิ่นติดตั้ง
อืม พอมันตั้งเนาะขายเริ่มป้อนเนาะ
เออ ปอกในช่องเฮง
ถึงวันถึงวันนี้ก็หามาตี้ๆน่ะเนาะ
อืม หาลูกเหงือกมาเฮามือไอ้ก็ บอกสิบกรัมสิบเอ็ดตัวนี่เขาปอกนี่ ปอกมาก็เฮามาทุบทุบซาซามันอีก็
อืม
สองสามนาทีสี่นาทีมาก็เฮาเฮ็ดอีนั่นน่ะเออ
อืม อืม
เฮ็ดหลายเออปอเตาหลายก็หลายเจ็ดแปดสิบหลายอยู่เออ
เจ็ดแปดสิบเนาะ
อืม
เพราะว่าอะไรเตาน้ำมันเจ็ดแปดสิบแผ่นน่ะเนาะ
อืมเออ
โอ้เกือบร้อยอยู่นะ
อืม
นะคะ
พอเตามีหลายอันนี้มีหลายนี่ ว่าเอามาเฮ็ดต้วยกว่าอีกอะพอเฮ็ดต้วย
อ๋อม
อีขึ้นัแก้ม
นมีหลายอ่ะมันน่ะนะ
มันงาม
มันงามมันเนาะ
มันเหลือมันเองอืมอืมไปเลย เออ ใส่หลายใส่หลาย โอ้เฮ็ดขายเมืองเฮาถูกนะปีนี้อ่ะสองปากสามปากสามปากไว้นะ
ถูกปะ อืม
ปากไม่สามปากไว้ ไปขายเต้าสองสามเฮียงเต้าเออ
อืม ใจเนาะ
อืม
ดีหมอเฮ็ดอะเนาะ
อืม นี่ก็เฮ็ดมีก็เฮ็ดอีเดียวนี่ออกแท่งปอกนี่แกเรียกว่ามีแท่งอ่ะ
เมียเนาะมันติเก๋มงามนั่นน่ะเนาะ
อืม เออมันกี่มันงาม
อืม
เออออกไปทางเดียว
เพราะว่าเฮ็ดนี่เฮ็ดทั้งวันนะ
เฮ็ดตึงวานอ่ะเห็นไหมก็เฮ็ดถึงๆอ่ะ
เฮ็ดทั้งวันน่ะเนาะ
อีคำเกียวหรือทางโอ้ก็อ้วน
ลูกเจ้ามือเอากันกาตองนะ
มันก็เจ้า
บ่เจ้าอะ
เจ็ดเป็ดอ่ะอืม ปั้นก็มือเอา
อืม
มือเจ้าจุดกัด
กัดอะเนาะ
อืม